ชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบ สิงหาคม คุณได้ไพ่ Lover นะคะ ส่วนเขาได้เด็กถือเหรียญกลับหัว วันนี้นะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็จะได้รับความร่วมมือนะคะ ประสบความสำเร็จด้วยดี ถ้าเป็นเรื่องความรักก็หมายถึงความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ หรือว่าถ้ามีปัญหากันก่อนหน้านี้ก็สามารถปรับความเข้าใจได้นะคะ แฟนคุณได้เด็กถือเหรียญกลับหัว แต่วันนี้พลังงานเขาไม่ค่อยดีนะ อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจเยอะนะคะ เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานอะไรแบบนี้ก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยยังมีบางอย่างที่แฟนยังไม่พอใจนะคะ หรือว่าคาใจอยู่ แนะนำไว้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็จะดีขึ้น มีไพ่ finance and career นะคะ แล้วก็ it's up to you วันนี้เรื่องงานเด่นนะคะ อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นส่วนของแฟนหรือว่าส่วนของคุณนะคะอ่าแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกำมือของคุณนะไพ่ it's up to you ก็หมายถึงว่าคุณควบคุมทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือว่าเป็น part ของเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดสนิท วันนี้แนะนำให้อยู่กับตัวเองนะคะ เพราะว่าพลังงานด้านงานเนี่ยมันเด่นกว่าด้านความรักนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยเอาไว้เป็นเรื่องสำคัญรองๆลงไปนะ